แม่
คนต่อไปนายสุภชัยเพชรดีเลิศ
ไหนจะไป
ผู้ใดล่ะ
ควันไหวล้วนๆได้มาเล่นน้ำนี่
อาจารย์นี่เขามาเล่นตลกเขาไปเป็นคนไหว
แต่เขาเด่นดีเขาไปเป็นคนไหวแทนเขา
อ้าว ใบแดงทอหนึ่ง
ไปรับใช้ชาตินั่นหลวงพ่อองค์นึงนั่นขึ้นมาจับใบแดงนั่นน่ะ
เครื่องเดียวเป็นพระเครื่องเดียว
ต่อไปนายเอกลักษณ์แก้วคำ
ไหนบักหมีบักควันไหวหมี
เดี๋ยว รายงานโตซื้อว่าจังใด
ผมคือหมีเอรักแก้วคำครับผม
แม่
แขวบ่มี
หันหน้าไปทางพุ่นหันหน้าไปทางโบยยิ้มพร้อม
เจ้าเบิ้งเนี่ยบังบ่เสียตะค่าคักๆเจ้าเบิ้งมันโลดนี่
เสียดาย
ใบแดง
แม่มึงทหารไหม
ต่อไป นายนเรศหานโพ
ป้าดหุ่นแบบนี้
มาให้พานเต็มข้อคักแท้
โอ้โห ขอให้ดวงดีเด้อ โอ้มีการมุ่นพอ
เขาเล่นของว่าให้จับถือใบแดงเขามีของขลังจะเบิ้งแน่นั่นน่ะ
โอ้เล่นพระ ใบแดง
ใบแดงทรหนึ่ง ทหารเรือ
ตาเลี่ยผ้าหลมจะแช่ประกันนี้
ต่อไปนายสุรพลลาดบรรเทา
เอาป้าจังสี่กระเด็จับใบแดงที่ขาสั่นๆจังสี่
แม่ คือบอลหลอดเฉย
เฮ้ยโอ้โห
หามันจิตทหารจะได้จิตไปเล่นเขาท่านเล่นท่านเขา
ใบแดงทบหนึ่ง
เจ้าแม่ เจ้าเบิ้งแม่จังไหนไม่จิตไปเล่นลบลูกระเบิดเขาท่านเพราะกงตองนี่นะว่ามันใจเหงาเอาโลด
ต่อไป นายลินยาคำศรี
ไปล่ะ
ไปโยนน้ำมันลำแบกเล็กกับว่าแกนเอาพญายนี่ก็มาจับน้ำมูใด
โอ้เพิ่นปันอันนี้ก็โดน
ยังเกาะ โอ้เพิ่นพันผันสิ
เพิ่นพอดผันมา2 ปี 3 ปีแล้ว
กับพันผันคักโพดพันผันจนว่าเถ่าว่าไม่ละได้เงินเดือนผู้เฒ่าละทีนี่จะเอาแล้ว
ใบดำ
จะเอาแล้วแล้วผมมีแรงแรงแล้ว
เอาไปจังสัน
ไปต่อไป
ต่อไป นายเกียรติศักดิ์แสงสุข
บักแม่
ไปก่อน
บักแม่บักแม่
บักแม่จะเป็นผู้ใด
ลูกมาล่ำเพ่น
โอ้เพ่นไหนเดี๋ยวนี้
อ๋อเพ่น ปากเบี้ยวดูๆนั่น
มันไม่ไงเป็นบ้าปะนั่นละติ
เอาจบ
ไงขึ้นมาละลูกล่อเนาะ มันได้ลูกอย่างเงี้ยไป
ใจแล้วเขาป่ามันแล้ว
มันตัวปะนั่นติเขาจังป่ามัน
มันบัดสัวดอกมันค่อยน้อย
ใบดำ ไหว โอ้ย อีห่าเอ้ยว่าเป็นกระเทยจังไหนมาเป็นทหารจังเส ตั้งให้
ต่อไปนายสุรศักดิ์
เจ้าหลัง
ร้านไข่ร้านไข่บักหันจับเอาใบแดงให้เขาไปหักมึงเสด็จซับเป็นกระเทยเอาลูกเอาเมียแล้ว คนเอาใบแดงให้ออกมาเลือกเอานั่นน่ะ
แดงนะแม่แดงนะแม่
แดงนะ บักลา
ใบดำ
อีปอบ เอาอีหาแดงใส่มึงไอ้มึงก็มาจับเอาใบดำมึงไปจับเอาใบแดงเอาไม่เอามึงก็มาจับเอาใบแดงไปจับเอาใบ